สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ก็เช่นเคยครับอีกคลิปครับ อยู่กับช่องยูนิคแมคโครนะครับ หรือหนองยางแทรกเตอร์นะครับ ก็ จะพามาชมเจ้า สิงห์ไฮเทคนะครับ เราเพิ่ง เปลี่ยนหัวครับ 195 นะครับ วันนี้พาเจ้ามาร์คพี120 อาร์มพิเศษนะครับ วันนี้ไปดึงรถไถครับ รถไถคูโบต้า คันนึงครับ แล้วก็อิเซกิครับ ซึ่งเป็นปกติครับ ฤดูการทำนานะครับ ก็ติดลมครับ ก็เลย เจ้าของรถไถก็เลยมาบอกนะครับ ให้ช่วยไปดึงหน่อยครับ ก็ไม่รีรอครับ งานช่วยนะครับ ก็เพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ ก็หลังจาก ดึงขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เมื่อช่วง เที่ยงนะครับบ่ายๆนะครับ ก็เลยนั่ง กินลมชมวิวครับ เป็นเพื่อนกันครับ ก็เพิ่งย้ายกลับเข้ามานะครับ ก็สำหรับคู่นี้ก็ยังขายอีกเหมือนเดิมนะครับ อีกเช่นเคยครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่ว่าสนใจ รถขุดรถเทรลเลอร์นะครับ ก็คันนี้ก็ขายยกคู่นะครับ หรือจะเอาคันเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวราคาเราจะมาแจ้งให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะพามาชม รายละเอียดกันคร่าวๆครับ ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ดับเครื่องเลย ดับเครื่อง ดับเครื่อง ก็คันนี้เดิมทีเป็น10 ล้อ คัสซี KT นะครับ KT 925 ครับ ก็ผมได้ซื้อหัวสิงห์ไฮเทคมาใหม่นะครับ ก็เลย มายก ใส่นะครับ กับทีมงานครับ ดับเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง 195 นะครับ ปิดแอร์น้ำปิดแอร์ปิดไฟน้ำ เปิดแต่ไฟรีไว้ ตัวนี้เป็นเพลาเดียวครับ ตัวนี้ ช่วงล่างผมทำใหม่หมดแล้วนะครับ พวกลูกหมากพวกเบรกครับ ยางเปลี่ยนใหม่10เส้นนะครับ ก็คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่620,000 บาทนะครับ ก็ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบสังคมรถเก่าครับ รู้กันดีครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคามีไว้ต่อรองนะครับ เดี๋ยวชุดแต่งนี่ยังใส่ไม่ครบนะครับ พอดี งานด่วนครับก็เลยย้ายรถออกไปก่อนนะครับ ก็แต่งตามสไตล์วัยรุ่นครับ นะครับ ภายในนี่ยังเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยว จะให้ช่างมาทำเครื่องเสียงนะครับ เก็บข้างใน VIP ครับ อันนี้ก็เดิมๆอยู่นะครับ ก็สภาพเดิมก็ยังสวยอยู่นะครับเรือนมงเรือนไม้ครับครบครับ นี่นะครับ คันนี้เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เล่มทะเบียน เอกสารม.79 ครับ ก็พี่ๆท่านใดก็สนใจนะครับ ก็แพ็คคู่เราก็ขายนะครับราคาเปิดอยู่ที่1,200,000 บาทนะครับต่อรองนะครับ ส่วนแมคโครนี่ เป็น120นะครับมาร์คที120อาร์มพิเศษครับซีเรียนสูงนะครับ ตัวนี้มีเอกสารอินวอยนะครับ ไฟฟ้าครบนะครับ ระบบดีเลยนะครับ ก็สนใจเข้ามา ชมตัวจริงได้นะครับ ที่หนองยางแทรกเตอร์นะครับ สำหรับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0951917090 นะครับ นี่นะครับ อ๋อเบอร์โทรศัพท์นี่ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้คัสซีสวยนะครับไม่มีผุนะครับไม่มีผุมีแตกนะครับ แพผมต่อใหม่นะครับขึ้น200ไอ้คันนี้มีบันไดนะครับบันไดขึ้นรถเกี่ยวครับ แต่ผมถอดออกไว้นะครับ พอดีขึ้น แบคโฮบ่อยครับ นี่ครับ ก็แต่งสวยๆใสๆนะครับสไตล์วัยรุ่นครับ ถ้ามองไปไกลๆจะเห็น6ล้อดีก้าอยู่นะครับ195ครับ ก็ขายยกทีมครับ ขายยกทีมนะครับ ก็หมดฤดูการทำงานครับรถตกงานนะครับ ทั้งชุดนะครับรถตกงานครับ ไม่มีงานทำนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังมีงานก็ติดต่อสอบถามกัน ช่วยพาไปทำงานหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าสนใจแมคโครอย่างเดียวนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 580,000 บาทนะครับ ก็สนใจเข้ามาทดลองระบบได้นะครับ หรือจะยกคู่ไปเลยก็ได้ครับ ราคาคุยกันหน้ารถได้ครับ เอาไปทำมาหากินได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง195นะครับ HO 7D นะครับ เดี๋ยวอีก EP หนึ่งเดี๋ยวผมจะ มาพาชมนะครับรายละเอียดครับ อันนี้ชมกันคร่าวๆไปก่อนนะครับ ช่วงนี้กำลังเก็บงานอยู่ครับ10ล้อก็เก็บงานยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยว เราจะพาไปชม6ล้อเดก้านะครับ195ครับ พอดีรถตกงานทั้งชุดนะครับ คร่าวๆครับ รายละเอียดโทรสอบถามเข้ามาคุยได้ครับ ตัวนี้เป็นคัสซีนอกนะครับ FR ครับ อู่สงวนศักดิ์นะครับ นี่ครับ หรือสนใจยกชุดเลยก็ได้นะครับ ก็ราคาคุยกันหลังไมค์ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0951917090 นะครับ รถพร้อมใช้งานทุกคันนะครับ สนใจเข้ามาดูตัวจริงได้นะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังมองหารถขุดมือสองไว้ใช้งานอยู่นะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับ ก็เชิญทางนี้ได้ครับ นี่นะครับ รถไถหน่อยขายบ่รถไถหน่อย ส่วนท่านอาจารย์วุฒิบอกว่ารถไถน้อยนะครับอิเซกิครับ ไม่รู้เขาเรียกรุ่นอะไรครับ ตัวกี่แรงไม่รู้นะครับ แต่รู้แค่ว่าเดิมนะครับเดิมจัดครับ สภาพเดิมนอกนะครับ เอา test ให้นะ test ให้นะ บอส ไอ้วุฒิเลย test เลยเร็วๆ มา test เร็ว คันนี้มีใบดันดินนะครับ ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ
ขึ้นยาก
โอ้ขึ้นทั้งหลังเลยบอยท่านอาจารย์ นี่นะครับวิธีการขึ้นอย่างถูกต้องนะครับ คันนี้ระบบครบนะครับ คันนี้ต้องเผาหัวนะครับรถเก่า เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ก็ระบบใบดันครับ กดตัวบ้างกดตัว กดตัวได้สูงนะครับ เหมือนรถห้างทั่วไปนะครับ นี่ครับ ฝาครอบข้างหน้ามีนะครับ คันนี้สภาพเดิมนอกเลยนะครับ สวยสดงดงามนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สนใจเอาไปทำหากินทั้งคู่เลยก็ได้ครับทั้งชุดเลยครับ ก็ราคามาคุยกันนะครับ เกียรติดีๆเกียรติดีๆรีวิวหน่อยแม่เว้ย
ระวังติดล้อเด้อ
นี่นะครับ ก็ไว้ดันหญ้านะครับ เกตดิน
พูดห้อยดันไป
ใช้งานได้หลายประเภทครับเข้าไร่เข้าสวนครับ
โอ้
ตัวนี้ถ้าใส่ ใบพวนหลังนะครับ จะสวยมากเลยนะครับ แต่ผมยังหาซื้อไม่ได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีก็ส่งข่าวหน่อยนะครับ จะเอามาใส่ครับ ราคาคุยกันได้ครับ โทรมาเลยครับจะขายเท่าไหร่ ขอใบพวนรถเล็กนะครับ
ไม่หมุนอุ้ยปุ้ย
ก็ส่วนแมคโครเราก็ยังเหลืออีก หลายคันอยู่นะครับ กำลังเก็บงานอยู่ก็มีครับ กำลังรื้ออยู่ก็มีนะครับ คาดว่าคันนี้โปรเจกต์ก็น่าจะ กลางปีหน้าครับ
เกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวเขาแล้ว
นี่นะครับ เจ้า Mark T 120นะครับ เอกสารอินวอย ไอ้คันนี้ไฟฟ้าครบนะครับ เห็นสภาพแบบนี้ไฟฟ้าครบนะครับ ระบบเต็มดีครับคันนี้ ตัวนี้โซ่ใบช่วงล่างใหม่นะครับคันนี้ ช่างกำลัง ถอดอุปกรณ์นะครับ ถอด body ครับเพื่อล้างนะครับ ล้างเสร็จก็จะเข้า ลงซ่อมนะครับนี่นะครับ ส่วนที่มาของคลินิกแมคโครนี่ก็ เป็นอู่ทำสีแต่งหล่อนะครับของรถแมคโครนะครับ ก็เราก็ทำตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ
ทำแล้วก็ไปเล่นกับหมู่ก็เดินอีกเที่ยงคืนก็ได้กลับบ้าน
ส่วนพี่ๆเพื่อนๆท่านใดก็กำลังมองหาอยู่นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 095 191 7090 นะครับ ราคาโดนใจแน่นอนนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอฝากชื่ออู่ไว้ด้วยนะครับ ทอเจริญทรัพย์นะครับ แมคโครซิ่ง หรือหนองยางแทรกเตอร์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ